เราไม่ทิ้งกันปิดลงทะเบียนแล้วสรุปรยอด28.8ล้านคนยันจ่ายเงินทุกคนที่ผ่านเกณฑ์สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท,ทุกทท่านก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้โดยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะหลังจากที่เว็บไซต์ได้ปิดลงทะเบียนเพื่อรับเงินเยียวยาจากไวรัสโควิด -19 จำนวน5,000บาทนาน3เดือนนะคะ โดยนววายละวรนแสงสนทผู้อำนวยการสำนักง,งานเศษรษฐกิจการคลังก็ได้ระบุว่าเมื่อเวลา24นาฬิกาของวันที่22เมษายน2563กระทรวงการคลังได้ปิดรับการลงทะเบียนเพื่อขอรับเงินเยียวยา5,000บาทต่อเดือนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com เรียบร้อยแล้วซึ่งมียอดลงทะเบียนรวมทั้งหมด28,849,725คนนะคะ ทั้งนี้จำนวนผู้ลงทะเบียนดังกล่าวกระทรวงการคลังจะเร่งตรวจสอบข้อมูลหากเป็นไปตามหลักเกณฑ์ก็จะเร่งการโอนเงินเข้าบัญชีที่ได้ลงทะเบียนไว้โดยเร็วที่สุดและขอยืนยันว่ากระทรวงการคลังไม่ได้กำหนดว่าผู้ที่ได้รับสิทธิ์จะต้องไม่เกินกี่ล้านคนหากผ่านเกณฑ์คลังก็พร้อมจะช่วยเหลือทั้งหมดทุกคนอย่างไรก็ตามผู้ที่ตรวจสอบแล้วพบว่าไม่ผ่านเกณฑ์กว่า10ล้านคน ก็ได้เปิดให้ยื่นทบทวนสิทธิทุกกรณีตั้งแต่วันที่20เมษายน2563ที่ผ่านมาซึ่งล่าสุดมีผู้ยื่นขอทุทวนสิทธ์แล้วจำนวน2ล้านคนในจำนวนนี้กว่า200แสนคนก็ผ่านสิทธ์แล้วไม่ต้องยื่นข้อมูลเพิ่มเติมกระทรวงการคลังจะเล่งโอนเงิน5,000บาทให้เพราะเป็นกลุ่มตรวจสอบง่ายยึดหลักฐานตามใบประกอบอาชีพได้เลยนายละวโรจนกล่าวนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะขอบคุณค่ะ